สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาวิทยาการคำนวณ ป.6 หน่วยที่ 3 การใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เราเรียนหัวข้อเรื่อง การกำหนดขอบเขตการค้นหานะคะ การกำหนดขอบเขตการค้นหา ทำไมต้องมีการกำหนดขอบเขตการค้นหา ก็เป็นเพราะว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่ได้จากโปรแกรมค้นหามีอยู่มากมายนะคะ โดยในโปรแกรมค้นหาก็จะแสดงเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาที่นักเรียนได้ป้อนเข้าไป โดย โปรแกรมค้นหานะคะจะแสดงข้อมูลพื้นฐานของเว็บไซต์ที่แสดงดังนี้นะคะ อย่างที่ 1 คือหัวข้อของเว็บไซต์ที่นักเรียน ป้อนคำค้นหาเข้าไปนะคะ อย่างที่ 2 จะบอกว่าที่อยู่ของเว็บไซต์นี้อยู่ที่เว็บไซต์อะไร เรื่องนี้อยู่ที่ เว็บไซต์อะไร และก็อย่างที่ 3 วันที่เผยแพร่ว่า ข้อมูลนี้เผยแพร่วันไหน และก็อย่างที่ 4 ก็จะบอกตัวอย่างของข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เนื่องจากว่าในการค้นหาข้อมูลในแต่ละครั้ง โปรแกรมค้นหาจะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปเป็นจำนวนมากเนี่ย ดังนั้น เพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้ข้อมูลตรงตามความต้องการมากที่สุด ผู้ใช้จะต้องเรียนรู้เรื่องของการกำหนดขอบเขตการค้นหา ที่ได้จากโปรแกรมการค้นหาดังนี้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การกำหนดขอบเขตการค้นหา จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยมีขั้นตอนการกำหนดขอบเขตการค้นหาทำได้ดังนี้นะคะ 1. พิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ 2. เลือกการตั้งค่า 3. เลือกการค้นหาขั้นสูง 4. กรอกข้อมูลการค้นหาที่ต้องการ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปครูอ้อจะสาธิตวิธีการ ค้นหาข้อมูลให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดู การกำหนดขอบเขตการค้นหากันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรแกรมค้นหา สมมุติว่าครูอ้อจะพิมพ์คำค้นหานะคะว่า เทศกาลสงกรานต์ มันก็จะขึ้น list รายการของ วันสงกรานต์ขึ้นมาให้เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เราจะไปกำหนดขอบเขตการค้นหาตรงไหน ก็มาที่ เมนูการตั้งค่าค่ะ หรือว่ารูปของการตั้งค่าที่เป็นฟันเฟืองนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วเราบอกว่า ไป ที่ ข้อที่ 3 ก็คือ การค้นหาขั้นสูงนะคะ พอเข้ามาสู่หน้าการค้นหาขั้นสูงเนี่ยเขาจะให้นักเรียน เลือก หรือว่ากำหนดขอบเขตที่มันแคบลงนะคะ ตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างหนึ่งคำ ทุกคำเหล่านี้นะคะครูค้นหาคำว่าเทศกาลสงกรานต์นะ จะ ไม่มีคำเหล่านี้อาจจะไม่มีคำว่าอะไรดี ไม่มีคำว่าประวัติ วันสงกรานต์ ไม่มีคำว่าประวัติวันสงกรานต์คือเป็นเกี่ยวกับสงกรานต์เอาขึ้นมาหมด แต่ไม่ให้มีคำว่าประวัติวันสงกรานต์เพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่แสดง พวกประวัติของวันสงกรานต์นะคะ ต่อไป จำนวน ตั้งแต่ ระบุเป็นปีค่ะ ทีนี้เอาตั้งแต่ปีพศ 2560 ถึง 2563 แล้วกันนะคะ คือเราไปกำหนดไว้ว่าเราจะค้นให้เว็บไซต์มันค้นหาให้เราตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2563 นะคะ จากนั้น จำกัดผลลัพธ์ของคุณเป็นแบบไหนภาษาใดก็ได้ ภาคใดก็ได้ หมายความว่า คำเทศกาลสงกรานต์นี้เอาทุกภาคเลยนะคะ แล้วก็ ให้ไซต์หรือโดเมน ให้เอามาจากที่ใด คือค้นหาด้านข้างตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นเมาส์ครูอยู่นะคะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะมีคำอธิบายเล็กๆ ให้นักเรียนนะคะ ก็คือค้นหาจากเว็บไซต์อะไรไหมที่อยากจะจำกัดข้อมูล ครูอ้อเอาเป็นค้นหาจากเว็บไซต์ที่ เป็นหน่วยงานราชการดีกว่านะคะ .go.th นี่คือ ของหน่วยงานราชการนะคะ แล้วก็ เอาแค่นี้พอ ลองทดลองกดปุ่มค้นหา ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ก็คือ ได้เป็น list รายการ ของการ ค้นหาหรือว่าการที่เราใช้กำหนดขอบเขตนะคะ ก็คือครูอ้อให้ค้นอยู่ 3 ปีใช่ไหมคะ มันก็จะแสดงมาตั้งแต่ปี 60 62 นะคะ แล้วก็ปี 2563 จะไม่มีปีอื่นมาปนนะคะ ก็คือเราบล็อกมันไว้แล้ว เรากำหนดมันไว้แล้วว่าเราเอาจากปี 2560 ถึงปี 2563 แล้วก็เอาจากเว็บไซต์ที่มาจากหน่วยงานของภาครัฐ นักเรียนสังเกตตรงชื่อเว็บไซต์นะคะ ครูอ้อตอนเมื่อกี้นี้เรากำหนดว่า .go.th เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นมาจาก ที่แสดงก็คือจะแสดงเฉพาะหน่วยงานของภาครัฐเท่านั้น ต่อไปเป็นตัวอย่างที่นักเรียนจะต้องพิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ แล้วก็ตอบคำถามว่าควรมีการกำหนดขอบเขตการค้นหาในขั้นสูงอย่างไรนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่าถ้าต้องการค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติที่ต้องมีกิจกรรมทำในวันพ่อแห่งชาติด้วย โดยข้อมูลที่ได้มานั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่มาจากหน่วยงานราชการเท่านั้นเพื่อความน่าเชื่อถือของข้อมูล เรามาดู ฝั่งทางด้านขวามือกันนะคะ คำค้นหาที่จะต้องใช้ในขั้นสูงก็คือทุกคำเหล่านี้ก็คือวันพ่อแห่งชาติ คำหรือวลีที่ตรงตามนี้ก็ไม่ต้องเติมอะไร เพราะว่าเราต้องยึดสถานการณ์นะคะคำใดๆเหล่านี้ก็ไม่ต้องเติม ไม่มีคำเหล่านี้ก็ไม่ต้องเติม จำนวนตั้งแต่ ปีพ.ศ.ไหนถึงพ.ศ.ไหนในสถานการณ์ไม่ได้ระบุเอาไว้ก็ไม่ต้องตอบไม่ต้องเติมนะคะ แต่พอมาถึงไซต์หรือโดเมน จากสถานการณ์เขาบอกว่าให้เราค้นหาข้อมูลจากหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้น เว็บไซต์ที่ต่อท้ายหน่วยงานราชการจะต้องมีคำว่า .go.th ในการต่อท้ายเว็บไซต์นั้นๆ ถึงจะเป็นเว็บไซต์ที่มาจากหน่วยงานราชการนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือประเภทไฟล์ ประเภทไฟล์ ไม่ได้ระบุไว้ในสถานการณ์ก็ไม่ต้องเติม ต่อไปเป็นกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวของเรานะคะ หน้า 48 ถึงหน้า 50 นะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูต้องขอบใจนักเรียนทุกคนที่ดูคลิปของครูอ้อจนจบคลิปนะคะไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ